ช่วงสะกิดดวงไมโครเรมี่นะครับกับวันทั้ง7นะครับ เราก็มาพบกันแล้วในตอนช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์นะครับในช่วงเวลาฤดูใบไม้ผลิของเทศกาลหลิบชงของเริ่มนักษัตริย์ฉลูนะครับในช่วงที่จะเข้าวาระตรุษจีนนี้อาจารย์เอมมี่มีช่วงสะกิดดวงทั้ง7มาฝากอะไรดีๆ เรามาดูกันวันจันทร์เนี่ยนะครับช่วงสะกิดดวงช่วงนี้เนี่ยใครๆก็อยากรับความเฮงใช่ไหมคนวันจันทร์เนี่ยนะจะต้องไหว้เจ้าแม่กวนอิมนะครับช่วงนี้เนี่ยหมั่นไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมที่ศาลเจ้าไหนก็ได้นะครับวันจันทร์เนี่ยก็จะมีโชคลาภเพราะว่าเจ้าแม่กวนอิมจะประทานพรให้กับคนวันจันทร์ในปางหนึ่งของเจ้าแม่กวนอิมคือเจ้าแม่ไทอิมเนียนะครับเจ้าแม่กวนอิมก็จะบังเกิดความที่เป็นลาภผลให้กับทุกๆท่านปางไหนก็ได้ครับร่ำรวยโชคดีเฮงปังทุกปางนะครับส่วนวันอังคารนะครับคุณก็จะต้องไหว้เจ้าแม่จูแซเนียเจ้าแม่จูแซเนียเนี่ยเป็นพระโพธิสัตว์พระองค์หนึ่งเช่นเดียวกับเจ้าแม่กวนอิมนั่นแหละนะครับบางคนก็บอกเป็นปางหนึ่งของเจ้าแม่กวนอิมนะครับชื่อจูแซเนียคนวันอังคารมักจะคิดการอ่านออกเขียนจะทำอะไรเนี่ยเจ้าแม่จูแซเนียจะลิขิตชะตาให้คุณร่ำรวยและสมหวังอย่าลืมนะครับศาลเจ้าแม่จูแซเนียที่มีชื่อเสียงก็จะมีจูแซเนียที่วัดพนัญเชิงก็คือเจ้าแม่สร้อยดอกหมากมีชื่อเสียงมากนะครับเจ้าแม่จูแซเนียจะอยู่ตามโรงเจตามโรงเจทุกจังหวัดจะมีจูแซเนียเข้าไปไหว้ได้เลยนะครับถามคนในโรงเจว่าจูแซเนียอยู่ตรงไหนให้คนวันอังคารไหว้เจ้าแม่จูแซเนียหรือตามวัดวาอารามต่างๆก็จะมีจูแซเนียที่เป็นวัดจีนนะครับก็จะมีจูแซเนียนะครับเป็นเจ้าแม่ที่เขียนลิขิตชะตาเราว่าเราจะลงมาเกิดในบ้านคนไหนเป็นลูกเศรษฐีลูกยาจกลูกชาวนาลูกพ่อค้า ขอพรจากเจ้าแม่จูแซเนียให้ท่านลิขิตชะตาเขียนให้เราใหม่เราจะมีโชค วันพุธนะครับวันพุธเนี่ยจะต้องไหว้เจ้าพ่อกวนอูเพราะคนวันพุธตอนนี้เนี่ยเรื่องงานจะเริ่มประดังเข้ามามาก มันจะมีอุปสรรคเยอะมากเพราะฉะนั้นคุณต้องไหว้เจ้าพ่อกวนอูเพราะเจ้าพ่อกวนอูจะประทานพรให้กับคุณแล้วก็ประทานความเข้มแข็งความเชื่อมั่นให้กับคุณแล้วเจ้าพ่อกวนอูจะนำพาสิ่งดีๆมาและอีกอย่างหนึ่งเจ้าพ่อกวนอูท่านเป็นธาตุน้ำหรือธาตุมังกรเขียวซึ่งตรงกับตำแหน่งของคนวันพุธสีเขียวเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคนวันพุธต้องควรไหว้เจ้าพ่อกวนอูคุณจะเฮงปังและผ่านพ้นอุปสรรคได้อย่างง่ายๆคือยังมีอุปสรรคอยู่นิดนึงขอสะกิดนิดนึง ขอพรจากเจ้าพ่อกวนอูให้อุปสรรคคุณหมดแล้วก็ม้าเร็วของเจ้าพ่อกวนอูจะได้พาคุณไปส่งถึงฝั่งได้อย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับส่วนรหัสนะครับมาง่ายมากเข้าไปอีก วันพฤหัสเนี่ยไหว้เจ้าแม่ทับทิมนะครับเจ้าแม่ทับทิมหรือหมาโจ้นะครับมีเกือบทุกศาลทั่วประเทศเจ้าแม่ทับทิมเนี่ย ท่านก็จะประทานพรให้กับทุกๆคนทุกๆท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็มีโชคลาภอย่างที่คุณไม่เคยเป็นมาก่อนเจ้าแม่ทับทิมเนี่ยเป็นเจ้าแม่เทพธิดาแห่งท้องทะเลผู้ทรงศักดิ์สิทธิ์เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณขอพรได้ในเรื่องโชคลาภนะครับในเรื่องเกี่ยวกับ การงานการเงินหรือสุขภาพเจ้าแม่ทับทิมก็จะโปรดให้คุณได้รับความสำเร็จสมความปรารถนาแน่นอนครับส่วนวันศุกร์เนี่ยนะครับก็ง่าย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 เข้าไปอีกนะครับคนวันศุกร์เนี่ยเป็นเทพแห่งความงามเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย การเป็นเทพแห่งความงามเนี่ยก็ต้องไหว้พระมารดาที่สูงสุดนะครับหรือจะเป็นพระมารดาแห่งดวงดาวเต่าเล่าห่วงกุงนะครับคนวันศุกร์จะต้องไหว้เต่าเล่าห่วงกุงนะครับเต่าเล่าห่วงกุงหรือเต่าบ้อเนี่ยจะอยู่ตามโรงเจนะครับหรือจะไหว้องค์เจ้าแม่กิมบ้อก็ได้นะครับได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วเจ้าแม่กิมบ้อก็อยู่ตามโรงเจนั่นแหละเพราะฉะนั้นทุกจังหวัดเนี่ยอาจารย์เอมี่เชื่อว่ามีโรงเจเข้าไปไหว้เจ้าแม่เต่าเล่าห่วงกุงขอพรให้ธาตุ ทั้ง9เพราะมันมีตำนานของ พระนางแห่งดวงดาวทั้ง9มันจะตรงกับนวทุรคาของศาสตร์ฮินดูที่เป็นเจ้าแม่อุมาเทวีทั้ง9ปางเพราะฉะนั้นคนวันศุกร์ต้องไหว้เจ้าแม่เต่าเล่าห่วงกุงแล้วคุณจะมีโชคมีลาภนะครับแล้วก็น่าจะชีวิตพุ่งแรงด้วย แล้ววันเสาร์ เนี่ยคุณจะต้องไหว้องค์นี้เลยครับแน่นอนที่สุดองค์ท็อปฮิตองค์เจ้าพ่อโตเหล่าเอี้ยหรือเจ้าพ่อเสือนั่นเองนะครับตัวเลยเอกงเนี่ยจะประทานพรให้คุณมีสติปัญญาแล้วก็มีความเข้มแข็งแล้วเวลาคุณทำงานทำการอะไรเจ้าพ่อเสือจะช่วยดลบันดาลชี้ทางสว่างให้คุณได้กับทุกๆที่แล้วคุณก็จะบังเกิดความสำเร็จนะครับสะกิดดวงอย่างละนิดอย่างละหน่อยก็คือคนวันเสาร์เนี่ย ช่วงนี้เนี่ยมักจะใจร้อนเพราะฉะนั้นคนวันเสาร์เนี่ยจะต้องลดความใจร้อนหรือความใจเร็วลงนิดนึงแล้วคนวันเสาร์จะผ่านพ้นอุปสรรคได้ขอพรจากเจ้าพ่อเสือนะครับวันเสาร์จะมีโชคมีลาภอย่างที่ไม่คาดฝันนะครับเอาละมาถึงวันอาทิตย์นะครับวันสุดท้ายวันอาทิตย์เนี่ยแน่นอนที่สุด ต้องไหว้เทพประจำตัวเองไทเอียงนะครับไทเอียงแชกงนะครับเป็นเทพแห่งดวงอาทิตย์นะครับเพราะฉะนั้นแล้วคนวันอาทิตย์จะต้องไหว้ไทเอียงแล้วไทเอียงก็จะบังเกิดความแสงสว่างกับคุณไทเอียงจะไปไหว้ที่ไหนพระอาทิตย์เนี่ยส่วนมากไม่ค่อยมีไหว้ส่วนมากไทเอียงเนี่ยจะไหว้ที่วัดเล่งเนยี่นะครับในโรงเจจะมีไทเอียงนะครับหรือจะไหว้ศาลฟ้าดินก็ได้นะครับวันอาทิตย์ทีตีแปะบ้อหรือทีกงนี่แหละตามศาลเจ้าให้คุณขอพรจากทีกงแล้วคุณจะมีความสุขเอาส้ม5ใบไปไหว้ด้วยคนวันอาทิตย์มีเคล็ดพิเศษต้องไหว้ ส้ม5ใบจะโชคดีมีลาภแล้วคุณจะมีความสุขนะครับสะกิดดวงทั้ง7วัน by กูรูมี่นะครับวันนี้จะเกี่ยวกับเรื่องให้ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุณไปควบคู่ด้วยว่าช่วงนี้ไปไหว้การที่ไปไหว้เนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะทำให้ตัวเองอุปสรรคลดน้อยลงบางคนการเงินอาจจะคล่องขึ้นบางคนชีวิตรักอาจจะรุ่งพุ่งแรงหรืออาจจะเสียความรักไปแล้วก็จะได้ความรักกลับมาอีกเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่คุณเนี่ยได้ลองไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในช่วงสะกิดดวงในช่วง How to ดวงดีหรือในช่วงไหนๆของกูเรมี่จานิมี่มีทางออกให้ทุกคนแน่นอนครับสะกิดดวงภาคต่อไปเดี๋ยวเจอกันครับ